ฮิซามิทสึ ฟาร์มาซูติคอล ประเทศญี่ปุ่น บริษัทผู้ผลิตยาแก้ปวดภายนอกในกลุ่มพลาสเตอร์ บรรเทาปวดที่ไม่ต้องใช้ใบสั่งยาอันดับหนึ่งของโลก จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ เฟตัส ไดโคลฟีแนค ครั้งแรกในประเทศไทย กับแผ่นแปะที่มีส่วนผสมของไดโคลฟีแนค สารสำคัญในกลุ่มยาแก้ปวด ซึ่งใช้ต้านการอักเสบกันอย่างแพร่หลายทั่วโลก นำมาสู่ความท้าทายครั้งใหม่ ในการพัฒนาให้สามารถซึมผ่านผิวหนัง เพื่อลดผลข้างเคียงที่น้อยลง โดยแผ่นแปะบรรเทาปวด เฟตัส ไดโคลฟีแนค มีประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์สูงถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการกล้ามเนื้อปวด และอักเสบเรื้อรังชนิดรุนแรง และผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการแพ้ยาจากการใช้ยารับประทานด้วย
นี้นะครับบริษัทฮิซามิสึฟาร์มาซูติคอลนะครับได้จัดอีเวนต์นะครับการ launch สินค้าใหม่นะครับแผ่นแปะเฟตัสไดโคลฟีแนคนะครับซึ่งเป็นแผ่นแปะไดโคลฟีแนค เจ้าแรกแห่งประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าเดียวและเจ้าแรกของประเทศไทยด้วยนะครับก็คิดว่านะครับตัวยาตัวนี้นะครับจะสามารถช่วยทำให้ quality of life ของคนไทยนะครับดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวยาแผ่นแปะตัวนี้นะครับสามารถตอบโจทย์ให้กับผู้ที่มีปัญหาการปวดเรื้อรังนะครับการปวดหนักมากๆนะครับสำหรับผู้ที่มีประสบปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องมีผลข้างเคียงจากยากินนะครับเราสามารถใช้ยาแปะนะครับลดผลข้างเคียงจากยากินได้ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องหรือว่าการรบกวนกับระบบทางเดินอาหารที่เกิดจากยากินหรือยาทานแก้ปวดนะครับผมก็วันนี้นะครับมีผู้บริหารนะครับมาจากทั้งญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาจากทั้งสิงคโปร์นะครับมาร่วมงาน ที่นี่ด้วยนะครับให้เกียรติมาที่นี่ด้วยก็ขอฝากนะครับตัวยาแผ่นแปะเฟตัสไดโคลฟีแนค Patch นะครับกับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับแล้วก็ร้านขายยาที่เป็น key chain ต่างๆด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ